มิภาค เทพยเจ้าผู้อยู่ในข่วงแห่งเหวหลากทะเลคน ทั้งคนทันครุฑนาคนาคามหาศาล เที่ยวอภิบาลระแวดระวังภัยพิบัติแด่ปวงชน
ช่องทนายพากินพาเที่ยวเด้อครับ
อีกทั้งฤาษีผู้มีมนต์
วันนี้มา สวดมนต์ข้ามปีครับผม
ทุกหนแห่งทั่วโลกา
บรรยากาศทั่วไปครับของการสวดมนต์ข้ามปี
ผู้ทรงฤทธาตบเดช อยู่ในขอบเขต
วัด มหามนาราม
แห่งสยามรัฐ
วัดป่าใหญ่นะครับ
สีมาอาณาจักร
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
สาธะ โวเมสุนัน
วันที่สามสิบเอ็ด
ต
ธันวาคม
ุ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ข้าแต่ทวยเท
ครับ สวดมนต์
พยุดาเจ้า
สวดมนต์ข้ามปีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทั้งหลายทั้งปวง
และครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
ขอจงล่วงรู้โดยทิพยโส
ตอนนี้กระทั่ง
ต และจงสดับอัต
พิธีพราหมณ์ครับบวงสรวงอยู่ครับผม
ธรรมอันล้ำเลิศ
เมื่อกี้สวดมนต์ไปแล้วรอบหนึ่งครับผม
ธรรมัสส
เดี๋ยวท้ายกันสิ
วน กาโล
พามาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปครับ
ซึ่งพระธรรมอันประเสริฐของพระพุทธองค์
พอดีมาพักอริยบทนะครับ
สีสีวันนี้วันนี้วันนี้ถีราชาโช
เลยมา พาพี่พาน้องมา เบิ่งบรรยากาศทั่วไป
ดาวจันโย
ของการสวดมนต์ของวัด ป่าใหญ่ปีนี้ครับผม
สถิตนราศีเมษ ได้ตำแหน่งวิเศษเป็นมหาจักรและหุจาวิราช
ส่วนพิธีพราหมณ์กำลังบวงสรวงครับช่วงนี้ครับผม
งามเลิศประเสริฐยิ่ง แม้นจะประกอบการงานทุกสิ่งล้วนเป็นมหามงคล ขอเชิญเทพยุดาเจ้า เร่งจรดล มาทุกทิศา แล้วพร้อมใจกันตั้งจิตอนุโมทนามหากุศล ซึ่งฝ่ายคณะสงฆ์มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิ
พุทธศาสนิกชนครับ
พระวชิรกิจโกศล
ก็เยอะครับ
เจ้าอาวาสวัด
เยอะพอสมควรนะครับบรรยากาศหนาวครับผม
มหาวนารามพระอารามหลวง
ลมแห้งครับหนาวครับ
ฝ่ายฆราวาสมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน
วันนี้หนาวครับผม
ได้พร้อมใจกันมาประกอบพิธี บวงสรวงดวงวิญญาณพระวยทัต พระวยทัตวัด มหาวนาราม ผู้ดูแลรักษาอภิบาลรักษาพระเจ้าใหญ่อินแปง เพื่อขออนุญาตในการบำเพ็ญกุศล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ สิทธมัตถุสิทธมัตถุอีทางพลัง ขอความปรารถนาครั้งนี้นั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จ แด่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดกาล
นี่ครับ บรรยากาศในตอนนี้รับโรงท่านครับผม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระวยทัตตะโอปาติกะวิญญาณะ โอมพระวยติสัพพทา สัพพะโทสังขมตุเม ปุระติมัสมิงทิสาภาเคทัตระโถยมหาราชาสปริวารามหิทิกา เตปิอภิอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ทักขิณสมิงทิสาภาเควิรูปักโขจมหาราชา สาปริวารามหิทิกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา
ประชาชนหลายครับผม
ปาจิมัสมิงทิสาภาเควิรุฬโกจมหาราชาสาปริวารามหิทิกา
อากาศหนาววันนี้ครับ ลมกระแรงครับ สวดมนต์ข้ามปีครับผม
เตปิอัมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา
จำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
อุตรสมิงทิสาภาเคเวสุวรรณโนจมหาราชา
ที่วัดป่าใหญ่ครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
สปริวารามหิทิกา
นี่ครับ บรรยากาศครับ
เตปิอัมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาสูปาพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุ โอม
ทนายกับพามาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับผม
นะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ
เพิ่นพาสวดมนต์ไปแล้วรอบหนึ่งครับผม
โอ
ตอนนี้กำลังพิธี
มนะโมสังฆรัตนัง
บวงสรวงของพราหมณ์ครับ
สรณังคัจฉามิ
หลังจากบวงสรวงพิธีพราหมณ์แล้วก็
อุปริมัสมิงทิสาภาเคยตาโรเทวามหาเทวา
จะเป็นการสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ข้ามปีเสร็จแล้วเพิ่นก็สิสู่ขวัญครับ
จันโทจาปุริโยจะอินโทจะพรหมาโนจาสยติทัง
ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วก็สิสวดชยันโต พรมน้ำมนต์ครับ
เอเตจตารโรเทวามหาเทวา พุทธปสันนาธรรมปสันนาสังฆปสันนา พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา เตหิสมาคันตวาปริพุนชันตุ อิโตจาสุรโขจะเทวเสโถจะ เทวปุญญโกจาจรังวาทิตังวาติทังวานิสินนังวา สยานังวาตังรักขันตุหาเทวา
ครับผม นี่
ขอท่านผู้มีบุญญาธิการ
โรงทานครับผม โรงทานกาแฟ
คือองค์ในสวนผู้เวรยา
ชากาแฟครับ
ซึ่งได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาพระ
นี่ก็ต่อคิวครับ ผัดไทยมั้งครับ น่าจะเป็นผัดไทยครับ
ไว้เป็นพระ และองค์อมรินทราธิราชเจ้า
โทษครับ
ผู้เป็นประธานแห่งหมู่นิกรอมรคณา เทพยดา ผู้รักษาพระเจ้าใหญ่อินแกงแห่งนี้
ครับ <laughs>
การบัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าเพณีโบราณ ขออำนาจองค์พระอิศวรราชาธิบดี และดวงพระวิญญาณไวยทัตตะ
นี่บรรยากาศนะครับหน้าพระวิหารครับผม
ผู้ จงประสิทธิกิจโดยอิสรภาพชัยยะชัยยะ
ตรงที่จอด รถจักรยานยนต์ครับ นี่ครับ
ขอพรท้าววัชรีเทวีจอมเทวี
ประชาชนก็เอา จักรยานยนต์มาจอดครับบริเวณนี้ครับ
ชัยยะ ชัยยะ ขอพรพระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นจอมแห่งไตรลา
นี่ครับ บรรยากาศทั่วไป นี่ครับลมแห้งครับเบิ่ง
ชัยยะชัยยะ ขอพรท้าวมหาราช
ไฟนี่ครับ นี่ครับ
จตุโลกบาล
ขยับนี่ครับ ขยับอย่างใหญ่เลย
ชัยยะชัยยะ
หนาวครับสังเกตเบิ่ง
ขอพรเท
ประชาชนนี่ก็ใส่
พยเจ้าทุกสถาน
เสื้อแขนยาวตลอดครับ นี่ครับ
ตั้งแต่ภูมิเทวันสันเพลิกเรมินพินทังอากาศ และเทววิมานมาศสถาน ชัยยะชัยยะ ขอพรเทพยเจ้าทุกๆสถานทุกๆพระองค์ จงเสย สัพพทุกขาวินาสันติ
กองอำนวยการครับผม <laughs>
สัพพพยา
ครับ <laughs>
วินาสันติสัพพโรคา
อ่าครับ
วินา
กองอำนวยการครับผม <laughs> อ่าอ่าอ่าทายนะครับ
สันติ พุทธเตเชนะธัมมะเตเชนะสังฆเตเชนะทิวาตปฏิอาทิตโย
<laughs> ครับ
รัตติมาภาติจันทิมา
กองอำนวยการแล้วลงทะเบียนเอา
สันนัตโทคติโยตปฏิชายีตปฏิครามโน
ปฏิทินแล้วก็ <laughs> กองอำนวยการครับ
อาถาสัพพะบาโหรัตตะ
หนังสือสวดมนต์แล้วก็ปฏิทินครับผม
พุทโธ พุทโธ
ปฏิทินวัดป่าใหญ่ครับนี่
พุทโธ ตปฏิเตชะสาติสิทธิกิจจัง
สวยงามครับ ผมได้ไปละหกอันเลย
กิจจานุกิจใดชอบมันประกอบกิจนั้นอย่ารู้ร้าง
<laughs>
สามรอช้า เร่งรัดให้ดังทะประสงค์พกันเถิด สิทธิการิยตถาคโต พระสัพพัญญูตรัสรู้จบ มารสยบอีกแล้ว ขออุปทวันคลาดแคล้วผ่องพ้นภัยพานเถิดนา
ครับ นี่บรรยากาศด้านกว้างครับ
สี ติเตโชชโยนิจัง
ด้านไกลครับตรงลาน
แดดรุ่งเรืองปรากฏ
หน้าพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงครับ
ผู้
นี่ครับบรรยากาศพุทธศาสนิกชนมา
ทรยศปอกร้าย จงกลับ
สวดมนต์ข้ามปีครับ
พ่ายแพ้ผ่องพ้นภัยพานเถิดนา
ปีนี้ก็คึกคักเหมือนทุกปีครับ ปีนี้เพิ่นจัดอยู่สี่วัดครับ
สี ทิลาโภนิรันตระ
ในเมืองอุบลเลยครับ
ลาภยศ
มีสี่วัด
ทุกสิ่งสรร
วัดใหญ่ๆมีสี่วัด
จงนิรันดร์หลั่งล้น ดังนาทีทานทน อย่ารู้ขาดสายเลยนา สัพพะสิทธิ สัพพะสิทธิ สัพพะสิทธิภวันตุเต ขอสัพพพรจงประสิทธิเม แด่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เข้าร่วมพิธี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้จงจะได้ช้า
ครับสำหรับคลิปนี้ทนายก็ พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ของพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่มา ร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่วัดป่าใหญ่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ทนายก็ขอปิดคลิปไปแค่นี้เด้อครับพร้อมกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ